ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Biker Revolution วันนี้เราจะพาไปสัมผัสเสน่ห์ของรถครูเซอร์สไตล์คลาสสิกที่หลายคนรอคอย กับการกลับมาที่ทรงพลังและมีเอกลักษณ์กว่าเดิมของ 2026 Kawasaki Vulcan 800 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ผสมผสานความดิบ ความเท่และความร่วมสมัยได้อย่างลงตัวผู้ที่ชื่นชอบรถแนวคลาสสิกครูเซอร์จะต้องประทับใจกับการพัฒนาครั้งนี้อย่างแน่นอน ตั้งแต่แรกเห็น 2026 Vulcan 800 สะดุดตาด้วยดีไซน์ทรงยาวโปร่งและให้ความรู้สึกหนักแน่นตามสไตล์ครูเซอร์ ทั้งโครงสร้างตัวรถที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความสมดุลมากขึ้น โทนสีที่เน้นความดิบและเรียบหรู ผสานกับเส้นสายแบบเรโทรโมเดิร์นที่ทำให้รถรุ่นนี้ดูมีความวินเทจในขณะเดียวกันก็ดูทันสมัยตามยุคใหม่ของคาวาซากิ ทางด้านเครื่องยนต์ Vulcan 800 ใช้เครื่องยนต์แบบ V-Twin 800 cc ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Vulcan ให้กำลังและแรงบิดที่มาอย่างเรียบลื่น ให้ความรู้สึกขับขี่ที่ทรงพลังแต่คุมง่าย เหมาะทั้งขับทางไกลหรือขี่ในเมือง เสียงเครื่องยนต์ที่หนักแน่นแบบ V-Twin ทำให้รู้สึกถึงคาแรคเตอร์ของรถครูเซอร์ที่แท้จริง การตอบสนองของคันเร่งถูกปรับให้ smooth ขึ้น ให้ feel ที่มั่นใจตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบกลางสูง การออกแบบท่อไอเสียแบบคู่ทรงยาวที่ให้เสียงทุ้มมีเอกลักษณ์ ช่วยเน้นบุคลิกของรถให้รู้สึกดิบและหนักแน่นขึ้นอีกระดับ สำหรับสายคัสตอมจะต้องชอบแน่นอนเพราะเป็นดีไซน์ที่เปิดพื้นที่สำหรับการปรับแต่งได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นท่อแต่งแบบ drag bobber หรือสไตล์วินเทจก็เข้ากันได้ดี เฟรมตัวรถได้รับการออกแบบใหม่ให้แข็งแรงกว่าเดิมแต่มีน้ำหนักที่ลดลง ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ รวมถึงระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบคู่ที่เซตมาให้รองรับทั้งการขับทางเรียบและทางที่มีแรงสั่นสะเทือนในระดับปานกลาง การขี่ในระยะไกลจะรู้สึกสบายขึ้นไม่เมื่อยง่าย แม้ขี่ต่อเนื่องหลายชั่วโมง ตำแหน่งแฮนด์และท่านั่งถูกปรับปรุงให้มีความเป็นครูเซอร์ที่นั่งสบายขึ้นกว่าเดิม เบาะนั่งนุ่มกำลังดีและมีความกระชับ รองรับผู้ขับขี่ได้หลากหลายสรีระ ท่านั่งแบบเท้าเหยียดไปด้านหน้าเล็กน้อยช่วยผ่อนแรง ทำให้รู้สึกผ่อนคลายเวลาเดินทางไกล การควบคุมรถในความเร็วต่ำก็ทำได้ง่ายและมั่นคง ถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่เป็นจุดเด่นของ Vulcan ถูกออกแบบให้ดูสวยแบบคลาสสิกพร้อมโลโก้คาวาซากิแบบใหม่ที่ดูเรียบแต่มีความหรูหรา เพิ่มอารมณ์ของรถสไตล์อเมริกันครูเซอร์อย่างลงตัว ความจุถังที่มากขึ้นทำให้ขี่ได้ไกลกว่ารุ่นเดิม เหมาะกับสายออกทริปที่ต้องการความมั่นใจในการเดินทาง ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมถูกดีไซน์ให้มีลุควินเทจแต่ส่องสว่างทันสมัย ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในตอนกลางคืน ไฟท้ายแบบเลดทรงกระทัดรัดที่ผสมผสานความโมเดิร์นและความคลาสสิกได้อย่างพอเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบลุคดิบแบบโอสคูลต้องถูกใจแน่นอน มาตรวัดถูกออกแบบใหม่เป็นระบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้ข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องเชื้อเพลิงอุณหภูมิและข้อมูลการขับขี่อื่น ๆ ถึงแม้จะเป็นระบบดิจิทัล แต่ยังคง feeling แบบเรโทรไว้เพื่อให้เข้ากับสไตล์โดยรวมของตัวรถ ระบบเบรกของ 2026 Vulcan 800 ใช้ดิสหน้าหลังพร้อมระบบ ABS รุ่นใหม่ที่ตอบสนองแม่นยำขึ้นให้ความมั่นใจเวลาเบรกในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนเปียกหรือทางลาดชัน น้ำหนักเบรกถูกเซตให้สมดุลไม่หนักหรือเบาเกินไปช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมได้ง่าย ล้อซี่ลวดทรงคลาสสิกเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถดูมีเสน่ห์แบบดิบๆย้อนยุคยางหน้าขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความนิ่งและความมั่นคงในการขับขี่ ส่วนยางหลังกว้างช่วยให้การยึดเกาะดีขึ้นเวลาเร่งหรือเข้าโค้งในความเร็วต่ำ ในด้านความปลอดภัยและการควบคุมคาวาซากิเพิ่มระบบช่วยขี่บางอย่างเช่นระบบควบคุมการลื่นไถลและระบบปรับกำลังเครื่องตามโหมดการขับขี่ เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนที่แตกต่างกัน ทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่มือใหม่หรือมืออาชีพสามารถใช้รถได้อย่างมั่นใจ เมื่อพูดถึงการขับขี่จริง 2026 Vulcan 800 ให้ความรู้สึกหนักแน่นแต่ไม่เทอะทะ การควบคุมง่ายขึ้นในทุกความเร็ว การเลี้ยวในเมืองทำได้คล่องตัวเพราะองศาแฮนด์ถูกปรับให้หักได้กว้างขึ้น แรงบิดรอบต่ำที่ดีทำให้ขี่ในเมืองสนุกและไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อย พอออกทางไกลตัวรถยิ่งแสดงเอกลักษณ์มากขึ้น ความนิ่งความ smooth ของเครื่องยนต์และเสียง V-Twin ที่หนักแน่นสร้างความเพลิดเพลินให้กับการขับขี่ มันคือรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางแบบ cruising จริง ๆ ไม่ได้เน้นความเร็วสูงสุด แต่เน้นอารมณ์การขับขี่ที่สบายและมีเสน่ห์เฉพาะตัว